สวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกหม่องทุกบอนครับพี่น้องครับพี่น้องทั่วประเทศไทยและทั่วโลกนะครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับมาเบิ่งคุณพี่นะครับคือเอ่อเพิ่นเลี้ยงปลาหมอเทศนะครับชุมพรหนึ่งนะครับพี่น้องครับ อ่าในนาเขาหรือในในสานะครับ ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังจะมาหว่าน อ่าเลี้ยงสี่เดือนกว่าครับประมาณสองพันห้าร้อยตัวนะครับพี่น้องครับ จะมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่า วิธีการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงจังได จังไดตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับพี่น้องครับติดตามครับพี่น้องครับไปไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ แนะแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายนรินทวงศ์สุขจันทร์ครับ เป็นเกษตรกรที่กำลังลองเลี้ยงปลานี่เป็นล็อตแรกครับกำลังลองเลี้ยงเบิ่ง ว่ามันสิเป็นจั่งใดอยู่ในขั้นทดลองอยู่ครับ
ครับผม คิดจั่งใดจึงได้มาเลี้ยงปลาหมอเทศนี่ครับผม
ตอนตอนแรกก็กลับมาอยู่บ้านบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยลองเบิ่งเห็น
ครับ
เห็นเขาเฮ็ดเป็นโครงการโคกหนองนานะครับ ก็เลยอยากลองเบิ่งแต่ว่า ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่
ครับ
พอลองขุดบ่อใหญ่แล้วน้ำมันบ่ออก
อา
น้ำมันบ่ออกผมก็เลยคิดว่า ผมก็เลยเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกเพราะว่าพอหน้าแล้งนี่
ครับ
มันจั่งสิได้จัดการน้ำง่ายคือถ้าบ่ออื่น มันแห้งก็ยังเหลือสองบ่อนี่ใกล้ๆบ่อบาดาลสามารถเติมน้ำได้
ครับผม
แต่ว่าถ้าเฮ็ดเป็นคลองไส้ไก่คือคันแห้งคือแห้งเบิดเลยบ่มีน้ำเติม
ครับ
ครับ ผมก็เลยเฮ็ดตามนี้ล่ะ
แต่อยู่นี่น้ำในน้ำนี่บ่ขาดเนาะ
น้ำนี่ช่วงแล้งสิขาดอยู่ครับ เพราะว่าก็ใช้บ่อบาดาลช่วย
ช่วยเนาะ
ครับ เจาะบ่อบาดาลช่วยเอา
ตัวนี้ ปลาพันธุ์หยังครับนี่
เป็นชุมพรหนึ่งครับ
ชุมพรหนึ่งเนาะ
ครับผม
ปล่อยทั้งเบิดจักโตครับผม
สองพันห้าร้อยตัว
สองพันห้าร้อยตัว
ครับ
เอ่ออยากทราบพี่น้องบางคนก็อยากสิทราบวิธีการเลี้ยงเนาะ
ครับ
เลี้ยงจั่งใดคือได้ตัวใหญ่ขนาดนี้เลี้ยงจักมื้อจักเดือน
ตอนแรกเลยก็คือต้องเน้นอาหารโปรตีนก่อน
ครับ ครับ
มาล็อตแรกเลยเนี่ยก็คือต้องใส่หัวอาหารกบเพราะว่าหัวอาหารกบน้อยเนี่ยมันสิโปรตีนสูงประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อัดโปรตีนมาเลยครับเดือนแรก พอเดือนเดือนที่สองนี่คือมันใหญ่แล้วขนาดกลางเราใส่หัวอาหารปลาดุก ลดเอ่อโปรตีนลงเหลือยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับให้ไปประมาณเดือนหนึ่งพอเข้าเดือนเดือนที่สามนี่ ก็สิเป็นใส่เป็นหัวอาหารปลาดุกใหญ่ก่อน
ครับ
จักสิบห้ามื้อ จากนั้นค่อยมาเปลี่ยนเป็นหัวอาหารปลานิลเพราะว่าหัวอาหารปลานิลนี่มันมันโปรตีนมันสิน้อย
ครับผม
เฮ็ดให้ปลาเราบ่มัน เวลาเอาไปกินมันก็แซ่บเนาะครับเพราะว่ามันบ่มันแรง
ครับผม
ครับ
ตัวนี้ปลานี่อายุจักจักเดือนครับจักมื้อ
ประมาณสี่เดือน สี่เดือน
สี่ประมาณสี่เดือนเนาะ
ครับผม สี่เดือน
ครับสี่เดือนเลี้ยงทั้งหมดสองพันห้าร้อยตัว
สองพันห้าร้อยตัวครับ
เอ่อพี่น้องก็ต้องถามเราเรื่องเรื่องอาหารอ่าเรื่องอาหารเบิดหลายเท่าใด
เรื่องอาหารนี่ผมเบิดประมาณสิบกว่ากระสอบครับผมบ่ได้นับ
สิบสิบกว่ากระสอบแต่ว่ารวมรวมทั้ง
ผม
ซื้อย่อยไว้นำเนาะ
ครับ ย่อย
ครับประมาณสิบกว่ากระสอบ
ๆ ครับ
ประมาณสิบสี่สิบห้าถึงบ่
ประมาณ ประมาณนั้น
กระสอบละจักบาทครับผม
กระสอบละสามร้อยยี่สิบ
ก็ถือว่าบ่ค่อยแพงปานใดเนาะสามร้อยยี่สิบบาท
ครับ ก็คือต้องปรับเปลี่ยน ผมว่าคันสิใช้หัวอาหารแบบพวกนี้อย่างเดียวนี่ คือซื้อมาแล้วจั่งใดมัน มัน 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 มันบ่สามารถลดต้นทุนได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมก็มีหญ้าหวานพวกนี้แล้วก็
ครับ โอ้
ผมก็สิเอามาเฮ็ดหัวอาหารนี่แหละครับ ผม ตอนนี้ผมก็สิซื้อเครื่อง เอ่อ เฮ็ดอัดหัวอาหารเม็ดกับเครื่อง อ่า สีข้าวน้อยนะครับไว้เฮ็ดเฉพาะหัวอาหารเลย
โอ้เป็นแนวคิดที่ดีครับ
เพราะว่ามันสิสามารถลดต้นทุนแล้วก็เฮ็ดให้เราก็สิได้ขายได้ถูกลงนะครับ
อืม อืมก็ราคาถูกลงเนาะ
ครับ ครับผม เพราะนี่คือต้นทุนเราสูงอยู่ มันก็เลย มันก็เลยเฮ็ดให้เราต้องขายราคาสูงนำ
ครับ
ถ้าเราสามารถลดต้นทุนได้ก็ มันก็สิขายได้ถูกขึ้น
แล้ว ราคาถูกให้เกษตรกรได้กินของของดี
ครับผมครับ ครับ คือทุกคนก็สิทั่วถึงนะครับ ว่าได้กินกันซุผู้ซุคน
ครับ
ครับ
ตัวนี้ถือว่าเป็นการเลี้ยงปลาหมอเทศชุมพรหนึ่ง
ครับผม
ในนาข้าวก็ว่าได้เนาะ
ครับ ในนาเขาว่ายามมันท่วมมันก็ออกไปเบิดนี่ล่ะ <laughs>
โอ้ยามยามมันออกนี่ท่านปล่อยให้มันออกไปหากินในป่าเขาได้แม่นบ่
ครับผม คือมันท่วมมันก็สิท่วมเบิดเลยนี่
อ๋อ
แต่ว่าอย่าให้มันออกทางนอกนี่ก็พอครับ มันก็มีเป็นแพน้อยนี่มันก็ออก
ครับ
แต่ว่ามันก็ยามน้ำมามันก็มีออกแหน่ล่ะเป็นเรื่องปกติครับ
มีออกแน่เนาะ ครับท่านพบปัญหาหยังแหน่ครับในการเลี้ยงปปลาปลาหมอนี่ครับ
ปลาหมอนี่ปัญหาก็คือคันอันนี้นะ คันมันขาด มันต้อง มันเลี้ยงยาก มันเลี้ยงยากเพราะว่าคันมันเป็น คันเรามาเลี้ยงมันสิเป็นปลาที่หากินเองบ่ค่อยได้
อ๋อตอนแรกแม่นเนาะ
ครับผม ตอนแรก คือคันเราบ่ให้หัวอาหารเลย คือเอามาแล้วเราปล่อยถิ้มไว้เลยจั่งซี้นี่ มันสิบ่ใหญ่ สามสี่เดือนก็ยังน้อยคือเก่า
ก็ยัง
ครับ
มันเป็นปลาที่ต้องกินหัวอาหาร
ครับผม แต่ว่าคันพอเราเลี้ยงมันใหญ่แล้วนี่ ประมาณจักสองเดือนสามเดือนมันใหญ่ ใหญ่แล้ว สามารถกินอันนั้นล่ะ เราให้แหน่บ่ให้แหน่ก็ได้
ก็ได้คือกัน
ครับผม อยู่ที่เรา
ตัวนี้ถือว่าเป็นการลดต้นทุน
ครับผม คือผมก็ช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้ให้นี่
ครับ
สา สามมื้อให้เทื่อหนึ่งช่วงนี้
ตัวนี้เริ่มปล่อยแล้วเนาะ
ครับผม เริ่มปล่อยแล้ว
เพราะเป็นการช่วงที่เราสิจับขายแล้วจะจับจำหน่าย
ครับผมเพราะว่าแล้วก็ช่วงจับขายแล้วผมก็สิลดไอ้ไขมันมันลงนำ ผมก็เลยบ่ค่อยให้อาหารครับ
อ๋อ
เพราะว่าช่วงแรกแรกที่ให้ ให้ตลอดนี่คือเขาซื้อไปแล้วเขา
มันมันแรงโพดบ่
ลูกค้าเขาติว่ามันมันแรง
มันมันเกินก็ต้องลดลดอาหารลงมา
ครับ ครับ ผมก็เลยต้องลดลดหัวอาหาร ลดโปรตีนลง
ครับ
ครับ
ท่านจำหน่ายมาได้จำจำหน่ายกิโลจักบาทครับผม
จำหน่ายกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับ
กิโลหนึ่งบ่ร้อยบาทเนาะก็ถือว่าบ่แพงบ่ถือบ่แพงปานใดครับปลาประมาณจักจักตัวโลครับผม
ไซส์ตอนนี้สิอยู่ประมาณ เอ่อ ขนาดนั้นก็สี่ห้าหกตัวโลสิอยู่ประมาณนี้ครับ
สี่ห้าหกตัวโลเนาะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวสิกลับมาเบิ่งตอนตอนเริ่มแรกเนาะเราได้การอนุบาลน่ะเด้เราเราเรามาปล่อยลงสระเลยบ่ครับรึรึต้องใส่ผ้าเขียวผ้าหยังต้องอนุบาลไว้ก่อน
บ่ ผมปล่อยลงบ่อ เพราะว่าบ่อ บ่อนี่มันบ่อปูนแรก แรกเลย
โอ้สิบ่มี
เพราะฉะนั้นมันสิบ่มีศัตรู
โอ
ของมันครับ
้หมายถึงว่าสิบ่มีพวกปลาปลาคอปลาหยังเนาะ
ครับสิบ่มีพวกปลาอย่างอื่นครับ พอผมขุดหว่างขุดหว่างหน้าแล้งหว่างหั้นเอง
อ๋อครับ
ครับ ผมก็เติม ขั้นแรกมันบ่มีน้ำผมก็เอาบ่อบาดาลเติม
ครับ
เติมลงสองบ่อนี่ บัดนี้ก็เอาปลามาลง ครับ
ครับปัญหาโรคนี่
โรคบ่บ่บ่มีครับ
ปัญหาโรคมีบ่ครับ
เพราะปลาพวกนี้ทนทานต่อโรคแทบสิบ่มีโรคเลย
บ่มีโรคเลยเนาะ
ครับ ครับ ผมสังเกตเบิ่งแล้วว่าผมเอามานี่มาปล่อยนี่สองพันห้าร้อยตัวนี่บ่ค่อยตาย แทบสิบ่ตายเลย
ถ้าสิบ่ตายเลยบ่ท่านโอ้ดีครับ
เพราะวิธีเรา เราเอาลง เรา เรา อั่น เขามาส่งปลานี่เราก็ต้องถิ้มไว้ในบ่อก่อนจักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง ให้มันลงลอยในน้ำเพื่อให้มันปรับอุณหภูมินะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ค่อยปล่อยมัน
ตอนนี้เราปล่อย สองพันห้าร้อย ตัวนี่คิดว่าคิดว่าเนาะ
ครับ
ท่านจับขายได้จักกิโลแล้วครับชุดประมาณช่วงนี้
ผมยังบ่ได้ ผมเอาขึ้นประมาณยี่สิบกว่าโลแล้ว สามสิบโลแล้ว
ยี่สิบกว่าโลแล้วเนาะ
ครับ
คิดว่าสิได้ประมาณจักจักกิโลครับคิดว่า
ผมคำนวณไว้นี่ว่าปลาปลาน่าจะประมาณสาม สามร้อยกว่าโล
สามร้อย สาม สี่ร้อยเนาะ
สามร้อยสี่ร้อยโลครับ เพราะว่าจากผมหารมาแล้วสองพันห้าร้อยตัวก็
สาม ซื้อมาตัวละจักบาทครับผม
ซื้อมาตัวละบาทครับ
ตัวละบาทก็ถือว่าบ่แพงปานใดเนาะ
ครับ ซื้อมาตัวละบาท
ครับคำนวณเบิ่งท่านว่าจั่งใดแหน่
คำนวณ
เอ่อคำนวณว่าที่ท่านว่าสองสองพันห้าร้อยร้อยตัวนี่สิคิดเป็นตัวละจักจักขีดจักหยังแล้วฮะ
คือ คือผม ผมตีไซส์ไปเลยคือ
อา
สองพันห้าร้อยตัวนี่ผมสิตีแค่ปลาที่เหลืออยู่แค่สองพันตัวเพื่อ
อา
เพื่อหาย
ครับ
เพื่อตาย
อา
ครับ แล้วก็ผมสิคัดไซส์แล้วผมสิเอาอันนั้นมาหาร คือไซส์ประมาณสี่ตัวห้าตัวหกตัวโลนี่ผมจะเอาหาไปหาร
อาหาร
หารสองพันครับ มันก็สิเหลืออยู่เท่าใดอะ ประมาณสามร้อยกว่าโล
สามร้อยสามร้อยกว่าโล
ครับผม ประมาณนั้นล่ะ
ก็ได้สิประมาณสามพันกว่า
ครับ ก็
ถูกบ่กิโลละร้อย
กิโลละร้อยประมาณสามหมื่นกว่าบาทถ้าถ้าถ้า
โอ้สามหมื่นเนาะบ่แม่นบ่แม่นสามพันโทษทีโทษที
ครับ ครับผม
ประมาณสามหมื่นกว่าบาทก็ถือว่าก็ถือว่าต้นทุนก็ถือว่าบ่บ่แพงปานใดเนาะ
ต้นทุนก็ถือว่าบ่แพงครับแต่ว่า
ซื้อทั้งลูกปลาหัวอาหารนี่เบิดพอหมื่นบ่ครับผมประมาณเบิดพอหมื่นบ่
บ่บ่ถึงบ่ถึงหมื่นครับ
บ่ถึงหมื่นบ่
ครับผม บ่ถึงหมื่นเพราะว่าค่าหัวอาหารมันก็ตีไปสักห้าพันหกพันนี่ แล้วก็ค่า
โอ้ห้าหกพัน
ค่า อั่น ปลานี่ก็สองพัน สองพันกว่าบาท เพราะว่าเขาแถมมาให้นำนะครับสามร้อยกว่าตัว
โอ้แถมมา
ผมสั่ง
รวมเบ็ดเสร็จ
ผมสั่ง
ก็สิอยู่ประมาณหมื่นน่ะเนาะ
ครับผม ตีไปหมื่นหนึ่ง
เออเพราะว่าเราได้
ครับ ลงทุน
เราเราได้เปิดไฟเปิดหยังให้มันเลยบ่ครับตอนแลง
บ่บ่ครับบ่ได้เปิด
ครับปัญหาปลาบืนหนีน้ำหนีสานี่มีบ่ครับผม
มี มี มี
<laughs> มีแน่นอนมีแน่นอนนะ
มีแน่นอนครับ
เออแต่แต่ว่าก็ต้องว่าเผามาหยังล่ะเนาะ
ครับ
ครับ
บึน มันก็บึนแหน่ล่ะ เพราะว่าช่วงนั้นฝนมันตกแรง
เอ่อแล้ว
น้ำมันท่วม
ก็ผมมาเบิ่งแล้วคิดว่าหนึ่งคือว่าประประสบผลสำเร็จเบื้องต้นล่ะ
เบื้องต้นแล้วครับ แต่ว่า
อนาคตข้างหน้าท่านมีแนวคิดจั่งใดแหน่ครับผม
ก็ต้องอนาคตข้างหน้านี่คือผมว่าหาวิธีการลดต้นทุนหัวอาหาร
ครับ
ครับ ถ้าเราลดต้นทุนหัวอาหารได้นี่ มันก็สิได้ราคาที่ถูกลง
ถูกลง
ครับผม แล้วเราก็สามารถจำหน่ายออกตลาดได้ราคาที่ถูกคือกัน
ครับ
ครับ ถ้าต้นทุนเราต่ำนี่เราก็ขายได้ราคาที่ต่ำได้คือกัน
ครับ
ครับ
ทางการจำหน่ายทางตลาดของท่านท่าน มีแนวทางจั่งใดครับในการขาย
ผมโพสต์ในเฟซขายเอาครับ
ขายในออนไลน์เนาะ
ครับผม แล้วก็ปากต่อปาก
ปากต่อปาก
ครับ
คือว่าปลาผมมาเบิ่งแล้วถือว่าตัวใหญ่แรงนะครับพี่น้องครับเออปากต่อปาก
ครับ เพราะว่า ผมก็ศึกษามาจากในกลุ่ม เข้าไปในกลุ่มในเฟซนะ มันสิมีกลุ่มการเลี้ยงปลาหมอครับ
อ๋อครับ
ก็ศึกษาจากนั้นถามคนที่เขา เอ่อ เลี้ยงมาก่อน
เลี้ยงมาก่อน
ครับ
ครับก็ถือว่าประสบผลสำสำเร็จอยู่ประมาณเบื้องต้นเนาะท่านเนาะ
ครับ เบื้องต้นก็โอเคอยู่ ถือว่าโอเค
ปีหน้าสิมีออกมีขยายจั่งใดแหน่ท่าน
ปีหน้านี่เรื่องที่มีปัญหาตอนนี้คือเรื่องบ่อผม
เรื่องบ่อท่านสิขยายบ่อบ่
มัน มัน มันลึก เพราะว่าตอนแรกก็อยู่ขั้นทดลองเนาะ เพราะว่ามัน ผมขุดลึกแรงโพด
อ๋อ
บัดนี้มันเอาปลาขึ้นยากคือจั่งเห็น <laughs> ครับ
เอาปลาขึ้นยากเนาะ
นี่ล่ะคือปัญหา
โอ้
แล้วก็
ปัญหาเนาะ
ต้องขยายให้มันกว้างอีกนิดหนึ่งผมว่า อันนี้มันกว้างแค่สองเมตร ผมว่าสิขยายออกเป็นจักสามเมตร แล้วก็สิลดความตื้นของบ่อลงครับ
ครับ
มันจั่งได้สะดวกในการจับขึ้นมา รุ่นนี้ก็อยู่สี่เดือนครับ
อ่าอยู่เนาะ
สี่เดือนไซส์สองขีด ประมาณสองขีดครับ
สองขีดกว่าเนาะ
ครับ ค่าค่า คือในพวกรุ่นนี้มันสิมีตัวประมาณตัวละสามขีด สองขีด แล้วก็สามขีดกว่าๆเกือบสี่ขีดครับ
ครับ
มันสิอยู่ไซส์อยู่ประมาณนี้แหละครับ มันคละๆกัน
ครับ ในความรู้สึกของท่านเองท่านมีความรู้สึกพึงพอใจส่ำใดครับผมมากน้อยส่ำใดในการที่เลี้ยงปลาแล้วประสบเห็นโตปลาแล้วประมาณนี้นะครับผม
ก็รู้สึก
พอใจบ่
พอใจอยู่ครับ แต่ว่ามัน มันคือปัญหาเรื่องต้นทุนอย่างเดียวตอนนี้คือต้นทุนมันสูงกว่า
มันมี อ๋อ
เพราะว่าผมซื้อ ซื้อหัวอาหารทุกอย่างนะครับ
ครับ
ครับ คือตอนนี้คือปัญหาที่ต้องแก้ก็คือการลดต้นทุนในการเลี้ยง แล้วก็เรื่องบ่อ
เรื่องบ่อ
ครับ ปรับปรุงเรื่องบ่อ
ปีหน้าสิมีการขยายแล้วก็มีการเพิ่มจำนวนปลาเพิ่มมากขึ้นกว่านี้
ครับผม ก็คือต้องปรับปรุงปีหน้า ปี ปีต่อไปนี่คือเอาปลาขึ้นหมดแล้วก็รอหน้าแล้ง
ต้องปรับปรุง
แล้วก็ ก็สิปรับปรุงบ่อใหม่
ครับ
ครับ
เอ่อฝากพี่น้องเนาะพี่น้องก็บางคนก็อยากจะเลี้ยงนะครับอาจจะเห็นคลิปตรงนี้ลงไปแล้วเอ่อเพิ่นแนะนำไปบางเบื้องต้นแต่พี่น้องก็อยากสนใจอยากจะมาเลี้ยงอยากจะเลี้ยงเหมือนเหมือนคุณคุณพี่เนาะ
ครับ
อยากจะเลี้ยงแล้วบัดนี้แนะนำให้สำหรับเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงปลาหมอเทศหรือชุมพรหนึ่งนี่
ครับ
ในนาข้าวหรือในบ่อนี่เอ่อฝากแนะนำให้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 พี่น้องเกษตรกรนะครับผมว่า
ก็ถ้าผู้ใดอยากเลี้ยง
ต้องเริ่มต้นจั่งใดนะ
เริ่มต้นก็คือ เริ่มแรกก็ต้องเตรียมบ่อครับ เตรียมบ่อ เตรียมทุน
ครับ
เพราะว่าพวกนี้ต้องกินหัวอาหาร
ครับ
มัน มันบ่ได้กินพืชคือพวกปลานิลปลานี่นะครับ
ครับ
ครับ มันบ่แม่นปลากินพืช มัน มันต้องเน้นหัวอาหาร
ครับ
ครับ แล้วก็เรื่องต้นทุน เงินทุนต้อง ต้องเตรียมครับ คือถ้าขาดหัวอาหารในช่วงแรกแรกนี่มันสิบ่ใหญ่
มันสิชะงักเลยบ่ครับ
ครับ มันสิชะงัก
พี่น้องก็ตกใจเลยเนาะ
บ่ใหญ่ ตอนแรกผมเลี้ยงนี่ ผมเอามาลงนี่มีคนบอกว่ามันเลี้ยงยาก เลี้ยงบ่ใหญ่ ผมก็เลยว่า เอ้า ผมสิลองเบิ่ง
อาสิลองเบิ่งเนาะ
ครับ เออ
แต่ว่าก็
สิลองเบิ่ง เออ มันก็โอเคอยู่
ก็โอเคเนาะท่านเนาะ
ครับก็คือเริ่มจากศูนย์ คือลองเริ่มจากศูนย์ ศึกษาเอง แต่ถ้าผู้ใดสนใจก็อยากมาเบิ่งก็ได้ครับบ่
ครับ มาเบิ่งได้เนาะ
ครับ
ครับ
มีหยังสงสัยก็มาถามได้
มาถามได้เอ่อ
ครับผม มาถามได้เลย
อยู่อยู่ที่บ้านหว้าเนาะ
อยู่ที่บ้านหว้าครับ
ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับพี่น้องครับเป็นเกษตรกรตัวอย่างนะถือว่าเป็นตัวอย่างประสบผลสำเร็จในเบื้องต้นนะครับพี่น้องในการเลี้ยงปลาหมอเทศเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็อาจจะขั้นแรกถ้าเฮาสิเลี้ยงเฮาต้องลงน้อยๆจังซี่แหล้วเนาะท่านเนาะเพราะเป็นการเรียนรู้
ครับผม เป็น เป็นการทดลองครับคือลองก่อน
อ่าเป็นการเรียนรู้ แต่บางคนก็ลงเป็นแสนสองแสนตัวนี่ผมว่าคิดว่า
โอ้
มีโอกาสพลาดสูงเนาะท่านเนาะ
ครับผม มีโอกาสพลาดสูง
เออนั่นน่ะก็เพิ่นให้ความรู้มามาถึงบันสุดท้ายเนาะต้องขอขอบคุณนะครับคุณพี่นะครับหลายๆนะครับที่มาให้ความรู้ครับเกษตรกรที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานิลโอ้มาแม่น <laughs> ปลาหมอเทศนะครับชุมพรหนึ่งนะครับพี่น้องครับเท่ากับว่าในหน้าเขาหรือในในสานี่เนาะ
ครับผมครับ
เออครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับอยากจะมาซื้อปลาหรืออยากจะมาดูงานหรืออยากจะมาเบิ่งติดต่อได้ทางไหนเนี่ยครับผม
ครับ ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ครับ หรืออีกทางหนึ่งก็คือทางเฟซครับผม นรินทวงศ์ สุขจันทร์ ครับผม
ครับเป็น
เป็น เป็นภาษาอังกฤษครับ
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครับผม
เอาอีกรอบนะครับผมเพื่อพี่น้องจำบ่ได้
<laughs> ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า ครับ ทางเฟซก็นรินทวงศ์ สุขจันทร์
ก็ขอขอบคุณท่านหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม